ขอนมัสการพระคุณเจ้า และขอสวัสดีท่านสาธุชน ทุกท่าน วันนี้ วันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวัน แรม 2 ค่ำ เดือน 11 วันนี้ก็อยากจะมาพูดกับ เหตุการณ์ที่ เราชาวพุทธ ถือปฏิบัติกันโดยทั่วไป อาจจะเป็น วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 วันแรม 1 ค่ำ เดือน 11 หรือว่าวันแรม 2 ค่ำเดือน 11 ก็ตาม นั่นก็คือมี พิธีกรรมอย่างหนึ่ง ที่ เราปฏิบัติโดยทั่วไปก็คือการตักบาตรเทโว งานตักบาตรเทโวนั้นถือว่าเป็น งานบุญใหญ่ นะ ถ้าต่างจังหวัดก็ถือว่าใหญ่ เพราะถือว่าได้มีโอกาสได้ ตักบาตรพระสงฆ์ทั้งวัด นะในช่วง เทศกาลหลังเทศกาลออกพรรษาแล้ว ส่วนมากก็จะนิยม แรม 1 ค่ำเดือน 11 บ้าง หรือบางวัดก็อาจจะทำตั้งแต่ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 หรือบางวัดก็อาจจะมี เหลื่อมไป แรม 2 ค่ำเดือน 11 ก็มีอยู่ ความสำคัญของตักบาตรเทโวอยากจะนำมาเล่าเป็นเกร็ดความรู้สักเล็กน้อย การที่ ชาวพุทธได้ตักบาตรเทโวเนี่ย จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อเป็นการ ต้อนรับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไป จำพรรษาแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นเป็นเวลา 3 เดือน นะแล้วก็เสด็จลงมาในวัน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เพราะฉะนั้น ชาวพุทธ ที่ ไม่ได้พบ ไม่ได้เฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นเวลา 3 เดือนก็ ทำการ เฉลิมฉลองแล้วก็ต้อนรับ ขอเล่าความเป็นมาสักนิดหนึ่งว่าก่อนที่จะเกิด เหตุการณ์อย่างนี้นั้น เรื่องราวก็คือมีเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองราชคฤห์ ได้ ไม้ นะ ไม้หอมนะไม้หอม มาซึ่งเป็นไม้ที่มีมูลค่ามาก แล้วก็ มากลึงเป็นบาตรนะกลึงเป็นบาตรแล้วก็แขวนไว้สูงทีเดียว แขวนไว้สูงแล้วก็ เศรษฐีก็อยากจะรู้ว่าในโลกนี้มีพระอรหันต์จริงไหม ก็เลยประกาศไปว่าถ้าเกิดว่าในโลกนี้มีพระอรหันต์เนี่ย ก็ขอให้มา เอาบาตรที่แขวนไว้สูงเนี่ยนะสูงมากเนี่ยไป ก็ปรากฏว่าพวก เดรัจฉีพวกนักบวชนอกศาสนาก็พยายามที่จะมา <coughs> แสดงตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ บอกเศรษฐีว่า ขอให้ มอบบาตรให้เถอะ นะ เศรษฐีก็ไม่ใจอ่อน เศรษฐีก็บอกว่าถ้าเป็นพระอรหันต์นู่นเหาะขึ้นไปเอาบาตรเองนะไม่ยอมให้ใครทั้งนั้น ใครมาขอก็ไม่ให้นะถ้าเป็นพระอรหันต์จริงก็ต้องเหาะขึ้นไป เอา บาตรเองนะ ปรากฏว่าคือเศรษฐีประกาศไว้7 วันถ้า7 วันนี้ถ้าไม่มีก็แสดงไม่มีพระอรหันต์ จนล่วงเข้าวันที่7นะคือก่อนหน้านั้นพวก เดรัจฉีพวก นักบวชนอกศาสนาเนี่ยเมื่อมาขอดีๆไม่ได้ก็พยายามไปเตรียมกับลูกน้องสาวกทั้งหลายว่า เวลาไปหาเศรษฐีใหม่ก็ทำท่าทางว่าจะเหาะขึ้นนะเหาะขึ้นไปเอาบาตรก็ไอ้พวกเองเนี่ยพยายามล้างแขนล้างขาไว้ไม่เหาะอะไรทำนองนี้แสดงท่าทางว่าเป็นพระอรหันต์แต่ว่าอยากจะขึ้นไปแต่ลูกศิษย์ลูกหาห้ามไว้อะไรทำนองนี้เศรษฐีทำยังไงเศรษฐีก็ไม่ยอมจนร่วงวันที่7พระมหาโมคคัลลานะกับพระปิณโฑลภารทวาชานั้น ไปบิณฑบาตในเมือง นะไปเมืองคนก็โจทย์ขานกันว่าสงสัย ในโลกนี้ไม่มีพระอรหันต์แน่ๆเพราะว่าล่วงเข้า7 วันแล้วไม่มีใครมานั่นเลย พระปิณโฑลภารทวาชะก็เลยปรึกษากับคุยกับพระมหาโมคคัลลานะว่า เป็นการ ดูถูกดูหมิ่นนะพระอริยสงฆ์สาวกในพระพุทธศาสนา ก็ให้พระมหาโมคคัลลานะ จะ ขึ้นไป นำบาตรไหม พระมหาโมคคัลลานะบอกว่า ขอ ให้ท่านปิณโฑลภารทวาชะก็แล้วกัน ท่านปิณโฑลภารทวาชะเมื่อเห็นว่าท่านพระมหาโมคคัลลานะซึ่งมีฤทธิ์มากเนี่ยไม่นั้นแล้วก็ให้โอกาสแก่ตัวท่านเองท่านก็เลยเหาะขึ้นไป เอาบาตรมานะเอาบาตรมาเพราะฉะนั้นพอเหาะขึ้นไปเอาบาตรแล้วก็คนทั้งหลายก็คือฮาลือลั่นไปหมดเลยนะลือลั่นไปหมด จน ตามพระปิณโฑลภารทวาชะไป นะแล้วก็เสียงก็คือหมด จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ยินเสียงนะ ได้ยินเสียงก็เลย สงสัยก็ถามพระอานนท์ พระอานนท์ก็กราบทูลให้ทราบว่า พระปิณโฑลภารทวาชะได้แสดงฤทธิ์ให้ เศรษฐีได้รู้ว่ายังมีพระอรหันต์ในโลก นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเรียกพระปิณโฑลภารทวาชะมาแล้วก็ตำหนิ นะตำหนิ ว่า ไม่ควรแสดงฤทธิ์นะไม่ควรแสดงฤทธิ์แล้วก็ หลังจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรง ห้าม พระสงฆ์สาวกในพระศาสนานั้นแสดงฤทธิ์นะแสดงฤทธิ์จึงเป็น ที่มาของการห้ามอวด อุตริมนุสธรรมก็คือห้ามแสดงฤทธิ์ห้ามแสดงอะไรต่างๆนะสำหรับคนที่ไม่รู้จริงนะ ใน สิกขาบทปาราชิกสิกขาบทเนี่ยห้ามอวดอุตริมนุสธรรมนั่นคือไม่มีจริงไม่มีฤทธิ์จริงไม่มีสมาธิจริงไม่เป็นอรหันต์จริง ถ้าไปอวดอ้างนั้น ถ้าคนเขารู้เราเป็นปาราชิก แต่ถ้าเกิดว่าท่านเป็นเองเป็นอริยะเองไปอวดอ้างนั้นไม่ได้เป็นปาราชิกนะอันนี้ต้องเข้าใจนะ ถ้าเป็นจริงแล้วพูดจริงพูดความจริง นะไม่ใช่เป็นปาราชิก แต่ถ้าไม่ได้เป็นอรหันต์ไม่ได้เป็นอริยะ นะแล้วก็ ในอนุศาสตร์จะมีคำกำกับอยู่ว่า ปาปิโฉอิจฉาปกโตก็คือมีความปรารถนาลามก ถูกความอยากครอบงำเนี่ย ถ้ามีความปรารถนาลามกมีความอยากครอบงำอยากจะให้คนเคารพนับถือแสดงตัวเองว่าเป็นอริยะแสดงตัวเองว่าเป็นพระขีณาสพ โดยไม่มีคุณสมบัติจริงๆนั่นแหละถ้าคนเขาหลงเชื่อนั่นแหละองค์ที่อวดอ้างน่ะจะต้องปาราชิก แต่ถ้ามีจริง แล้วไปพูดความจริงของตัวเองแม้จะมีอยู่ก็พระพุทธเจ้าก็ปรับอาบัติเบาๆนะคือไม่ควรแสดง ทำไมพระพุทธเจ้าไม่แสดงฤทธิ์ก็เพราะว่า หากการแสดงฤทธิ์นี้ทำให้คนนั้นไป ยึดมั่นผูกพันกับ สิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไม่เป็นที่มาของการ เชื่อความสามารถของตัวเองนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าสอนหลักกรรมของคนเราเนี่ยเพื่อเราเชื่อความสามารถของตัวเองนะความสามารถของตัวเองนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าห้ามพระสงฆ์ในพุทธศาสนาไม่ให้แสดงฤทธิ์นะ คราวนี้เมื่อพระพุทธเจ้าห้ามไม่แสดงฤทธิ์แล้ว ไอ้พวก เดรัจฉีพวกนักบวชนอกศาสนาทั้งหลายก็เอาแล้ววะงานนี้ พระพุทธเจ้าห้ามไม่แสดงฤทธิ์ คราวนี้จะท้าชนพระพุทธเจ้าแหละ จะแสดงฤทธิ์แข่งกับพระพุทธเจ้าแหละ ทำเป็นกลางโชว์นะโชว์ว่ามีตัวเองมีฤทธิ์มีอะไรต่างๆจะแสดงฤทธิ์แข่งพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าห้าม ไม่ให้ พระสงฆ์สาวกนั้นแสดงฤทธิ์แล้ว พระเจ้าพิมพิสารพอได้ยินข่าวอย่างนั้นก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าว่าพวก เดรัจฉีทั้งหลายเนี่ย จะท้าดวลแข่งฤทธิ์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าห้ามแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยก็แพ้เขาแล้วสิ พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามพระเจ้าพิมพิสารว่า สมมติว่าในพระราชอุทยานเนี่ย พระองค์ ห้ามไม่ให้คนอื่นมา ทานผลไม้เนี่ยนะไม่ให้มาเด็ดผลไม้มาอะไรต่างๆเนี่ยห้ามคนอื่นเนี่ย แต่สำหรับพระองค์สามารถที่จะเด็ดได้ไหม พระเจ้าพิมพิสารก็กราบทูลว่าเอาเด็ดได้สิ เพราะห้ามเฉพาะคนอื่นไม่ได้ห้ามตัวเองพระพุทธองค์ก็ตรัสบอกว่าฉันใดก็ฉันนั้น ที่พระองค์ห้ามนั้นห้ามกับ พระสงฆ์สาวกไม่ได้ห้ามพระองค์เอง นะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ประกาศว่าจะแสดง ยมกปาฏิหาริย์เนี่ยนะที่ ต้น มะม่วง นะพวกเดรัจฉีทั้งหลายเนี่ย พอพระพุทธเจ้าประกาศชัดเจนว่าจะแสดงยมกปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วงแค่นั้นแหละโอ้โหคราวนี้เจอมะม่วงที่ไหนตัดทิ้งหมดเลย นะตัดทิ้งหมดเลยเพราะถือว่าที่พระพุทธเจ้า <coughs> ตรัสบอกว่าจะแสดง ปาฏิหาริย์ที่ต้นมะม่วงถ้าไม่มีต้นมะม่วงก็การแสดงอะไรต่างๆก็ล้มเหลวนะ จน พระพุทธเจ้าเสด็จไป เสด็จผ่านเดินทางไป ก็ระหว่างทางก็พักอยู่นะ พักอยู่ ก็ปรากฏว่ามีคนดูแลสวนพระราชอุทยานของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ได้มะม่วงที่มันหลงหูหลงตาอยู่ในราชอุทยานจะเอาไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร ก็มาเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลย นำมะม่วงนี้ไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลย ให้พระอานนท์นั้นไปคั้นเป็นน้ำมะม่วงแล้วก็หลังจากนั้นก็เอา เม็ดมะม่วงนั้นไปปลูกนะพอปลูกมาด้วยพุทธานุภาพก็ทำให้มะม่วง โตขึ้นมานะโตขึ้นมา หลังจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดง ฤทธิ์ก็คือยมกปาฏิหาริย์ นะที่ต้นมะม่วง พอแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วพระองค์ก็ทรงพิจารณาว่าพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าในอดีตทั้งหลายเนี่ย ซึ่งแต่ละพระองค์นั้นก็จะมีแสดงยมกปาฏิหาริย์เนี่ย หลังจากนั้นจะทำพุทธกิจอะไร ก็ทราบว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตนั้นหลังจากนั้นจะขึ้นไป แสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดาเพราะฉะนั้นพระองค์ก็หลังจากแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จเรียบร้อยก็ ขึ้นไปสวรรค์ดาวดึงส์แล้วก็แสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา พระพุทธมารดาก็คือพระนางสิริมหามายานั้น อยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิตนะก็ลงมาฟังพระอภิธรรมที่ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะฉะนั้นการสวดอภิธรรมจึงเป็น ที่มานะที่มาก็คือพระพุทธเจ้าแสดงอภิธรรมโปรดพุทธมารดานี่แหละ ก็ถือคติอย่างนี้ก็คือนำพระอภิธรรมนั้นมาสวดในงาน บำเพ็ญกุศลศพต่างๆพระพุทธองค์แสดงพระอภิธรรมอยู่3 เดือนนะ3 เดือนนี่ระยะเวลา3 เดือนของมนุษย์ก็ในดาวดึงส์ก็คง ไม่น่าจะกี่ชั่วโมงหรอก นะไม่น่าจะกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเมื่อครบ3 เดือนนะครบ3 เดือน ตามตำนานว่ากันว่า พระพุทธองค์ก็คือคนธรรมดาทั่วไปเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่จะ บิณฑบาตพระองค์ก็ เนรมิตนะอธิษฐานให้มีพุทธเนรมิตแสดงพระวิธรรมต่อพระองค์เสด็จลงมาบิณฑบาตนะแล้วก็ พอเสร็จภาระพุทธกิจแล้วก็ขึ้นไป ทำหน้าที่ต่อจากพุทธเนรมิตนะเพราะฉะนั้นอยู่อย่างนี้3 เดือน พอถึงวันเพ็ญกลางเดือน11ก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน11นั้นก็เสด็จลงจากสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ ในวันที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นพระพุทธองค์ทรง อธิษฐานให้โลกทั้งสามก็คือทั้งมนุษย์ ทั้งนรกทั้งสวรรค์เนี่ยสามารถที่จะมองเห็นกันได้หมด นะ ถ้าเรา เห็นภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆเนี่ยจะเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นมนุษย์นั้นสามารถที่จะมองเห็นกันได้ นะพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาในวันเพ็ญกลางเดือน11เพราะฉะนั้น จึงมีพิธีการ ใส่บาตรนะใส่บาตร มีข้าวต้มลูกโยนบ้างอะไรบ้างต่างๆที่บางครั้งอยู่ไกลไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้นะเป็นประเพณีนิยมที่มาแต่โบราณกาลนะวันเพ็ญกลางเดือน11บ้างวันแรม1ค่ำบ้างวันแรม2ค่ำบ้าง ก็มีอยู่นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นความเชื่อถือเป็นประเพณีที่สืบทอดมาก็คือเป็นการ ตักบาตรนะเทโวโรหณะก็คือการเสด็จลงจากเทวโลกนะของพระพุทธเจ้าก็คือการตักบาตรเทโวเป็นการต้อนรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการถวายทานทุกอย่างจะเป็นตักบาตรเทโวก็ตามจะตักบาตรทั่วๆไปก็ตามถามว่ามีความแตกต่างกันไหม มันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันในเรื่องของการที่จะ การทำบุญแต่ว่าเหตุที่ทำบุญก็อาจจะแตกต่างกันอย่างเทโวโรหณะก็ปรารภเหตุอย่างหนึ่ง แต่สำหรับเราที่เป็นทายกโดยทั่วไปเนี่ย จะเป็นทานชนิดไหนก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือการถวายทานเราต้อง ตั้งเจตนาให้บริสุทธิ์ นะการถวายทานจะมีบุญกุศลมากเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่าเจตนาทั้งสาม นะพระพุทธองค์ตรัสบอกว่า ปุเพวะทานาสุมโนก่อนจะให้ ก็ตั้งใจดี ถ้าทางจิตตังภาษาเทเยกำลังให้ก็ทำใจให้ผ่องใส ทัตวาอัตมโนโหติคันไข้ให้แล้วก็ เบิกบานใจ นะเพราะฉะนั้นเจตนาทั้งสามการเนี่ยเป็นตัว พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเอสายัญญสะสัมปทานี้เป็นความสมบูรณ์เป็นความบริบูรณ์ของทานเพราะฉะนั้นก่อนจะให้เนี่ย ท่านทั้งหลายตั้งใจไว้แล้วว่า วัน อย่างเช่นตักบาตรเทโวเนี่ย เราตั้งใจไว้ก่อนโอ้ถึงวันตักบาตรเทโวนี่จะไปใส่บาตรพระ หรือแม้ทำบุญอื่นก็เหมือนกันเรามีความตั้งใจดีก่อนจะถวายทานจะทำบุญส่วนนั้นส่วนนี้จะไปเวียนเทียนจะไปใส่บาตรพระ จะ ไป นั่งสมาธิจะไปฟังเทศน์ฟังธรรมนี่ปุเพวะทานาสมโนก่อนจะให้มีใจดีตั้งใจดี นี่เจตนาอย่างแรกบริสุทธิ์ก่อนให้ทานก่อนทำบุญ แล้วก็ประการที่สองถ้าทางจิตตังภาษาติเย กำลังทำกำลังให้กำลังทำบุญกำลัง ทำทานอะไรต่างๆเนี่ยทำใจให้ผ่องใส อย่าทำให้ใจขุ่นมัว นะถ้าใจขุ่นมัวเมื่อไหร่เนี่ย อานิสงส์ของทานมันก็จะบกพร่องไปเพราะฉะนั้นทำใจให้ผ่องใส ทำใจให้สะอาดทำให้ใจให้สงบอย่าให้ความโลภอย่าให้ความโกรธอย่าให้ความหลงเข้ามาเจือปนในขณะที่เราถวายทาน นะทำใจให้ใสทำใจให้สะอาดอย่าไปนึกเอ๊ะถวายทานแล้ว พระท่านจะฉันของเราหรือเปล่าถวายทานแล้วท่านจะเอาเงินไปทำอะไรอันนั้นใจเศร้าหมองแหละ นะต้องทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ถวายทานเป็นทานถวายทานเป็น นึกว่าทานนั้นเป็นความดีเป็นบุญกุศลที่เราจะพึงทำนี่ขณะกำลังให้ทานต้องรักษาใจของเราอย่าให้โลภอย่าให้โกรธอย่าให้หลงความงี่เง่าต่างๆ มาอยู่ในใจของเรา แล้วก็ประการที่สามทัตวาอัตมโนโหติ ให้แล้ว ต้อง เบิกบานใจดีใจ นะ ให้ทานแล้ว เกิดความเสียดาย ให้ทานแล้วไปคิดเอ๊ะพระสงฆ์จะเอาเงินกฐินเราจะเอาเงินผ้าป่าเราจะเอาเงินส่วนนั้นส่วนนี้ไปอะไรที่นอกรีดนอกรอยหรือเปล่า อ้าว ทานก็ถวายไปแล้วแต่เจตนาหลังทานไม่บริสุทธิ์ อันนี้ ทานก็ได้ผลไม่เต็มที่ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะ บางทีเรานึกว่า รักษาเจตนาทั้งสองวาระได้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ก็เป็นบุญใหญ่แล้ว แต่แท้ที่จริงเนี่ยเจตนาหลังการให้ทานก็สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญนะ มีเรื่องเล่านะอาจจะยาวสักนิดหนึ่งเพื่อให้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ มีเศรษฐีคนหนึ่ง นะ มีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ไม่สามารถที่ใช้ทรัพย์สมบัติได้แล้วก็ตายไปแล้วก็ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไป ขนทรัพย์สมบัติเข้าในวังหลวงก็เลยมากราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเศรษฐีคนนี้มีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ว่าความเป็นอยู่นั้นแบบ คนยากจนนะมีความเป็นอยู่ไม่ได้มีความสะดวกสบายเหมือนกับคนมีเงินมีทองโดยทั่วไปเนี่ย ตายไปทรัพย์สินไม่มีลูกด้วยตายไปทรัพย์สินเงินทองก็เข้าเป็นของหลวง ทำกรรมอะไรไว้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าว่าเศรษฐีคนนี้เนี่ยในอดีตไม่เคยนับถือพุทธศาสนาไม่เคยให้ทาน ต่อมาวันหนึ่งเนี่ย เจอพระปัจเจกพุทธเจ้านะเดินบิณฑบาตก็เกิดเลื่อมใสนะเกิดศรัทธาตัวเองกำลังจะไปเฝ้าพระราชา ก็สั่งให้ลูกให้เมียนั้นใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ใส่บาตรเต็มที่ตัวเองไปเฝ้าพระราชากลับออกมาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าจำได้ก็เลยถาม พระปัจเจกพุทธเจ้าได้อาหารบิณฑบาตหรือยังซึ่งทั้งภรรยาทั้งบุตรธิดานั้นจัดเต็มเลยเพราะว่านานๆจะมีโอกาสได้ทำบุญสักทีหนึ่งนะ ก็ ไปเห็นก็มองไปที่บาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เห็นอาหาร ประณีตโอ้เต็มที่เลย ใจแทนที่จะเกิดความปลื้มปิติยินดีนึก อาหารนี่ ถ้าอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันเลี้ยงคนงานเลี้ยงอะไรได้แต่ไปพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ไป ฉันใจก็นอนไม่ได้ทำประโยชน์อะไรแล้วบ้างอะไรทำนองเนี้ยนะ ใจมันหมองนะใจมันไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้นเศรษฐีเนี่ยหลังจากตายไปนะ หลังจากตายไปเนี่ย ด้วยอานิสงส์ของการให้ทานก็ ทำให้ได้รับทรัพย์สมบัติเป็นเศรษฐี แต่เจตนาหลังให้ทานไม่บริสุทธิ์นะ อปราปรเจตนาไม่บริสุทธิ์เนี่ย ทำให้มีทรัพย์สมบัติก็จริงอยู่ แต่ไม่สามารถที่จะใช้ทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยลองนึกดูในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะ คนหลายคนมีเงินทองเป็น ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน แต่บางคนไม่สามารถที่ใช้ทรัพย์สินเงินทองได้ หรือบางคน มีความเดือดร้อนเพราะทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินเงินทองแทนที่จะอำนวยความสะดวกแทนที่จะให้เกิดความสะดวกสบายกลายเป็นทรัพย์สินเงินทองเป็นปัญหาซะอีก ทำให้เกิดความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลต่างๆหรือบางคนใช้ทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ ขอให้รู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นเพราะ เจตนาหลังให้ทานไม่บริสุทธิ์ นะนี่มีเรื่องในชาดกที่เล่าไว้เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ภัตวาอัตมโนโหติให้ทานแล้วต้อง ปลื้มปิติยินดีนะ เหมือนกับ เหมือนเราปลูกต้นไม้เนี่ยนะ ก่อนจะปลูกแล้วก็เหมือนกับเตรียมดินเตรียมพืชพันธุ์ต่างๆนะนั่นปุเพวะทานาสมโนคือก่อนจะให้ก่อนจะปลูกเนี่ยเหมือนปลูกข้าวเนี่ย นะเตรียมไว้ก่อน ถ้าทางจิตังภาษาทเยตอนกำลังปลูกนะกำลังปลูก ทัตตวาอัตมโนโหติเหมือนการใส่น้ำใส่ปุ๋ยต่างๆนะ ข้าวหรือผลไม้รากไม้มันจะเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่การใส่น้ำใส่ปุ๋ย เจตนาหลังการให้ทานนั่นแหละเหมือนการใส่น้ำใส่ปุ๋ยให้ต้นข้าวให้ ผลหมากรากไม้ต่างๆมันเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นพยายามรักษาใจหลังการให้ทานหลังการทำบุญให้บริสุทธิ์ทานจึงจะมีผลสมบูรณ์บริบูรณ์ นะเพราะฉะนั้นการตักบาตรเทโวหรือการทำบุญส่วนอื่นก็ตามรักษาเจตนาของเราให้บริสุทธิ์ก่อนจะให้มีใจดีกำลังให้ทำใจให้ผ่องใสให้แล้ว เบิกบานใจดีใจปลื้มใจบุญกุศลก็จะเป็นบุญกุศลที่สมบูรณ์ส่งอานิสงส์อย่างเต็มที่นะเพราะฉะนั้นวันนี้พูดถึงเรื่องตักบาตรเทโวก็ โยงไปถึงการสร้างบุญสร้างกุศลอื่นๆเพราะฉะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลต้องรักษาเจตนาของเราให้บริสุทธิ์ทั้ง3เวลาบุญกุศลจึงจะมีผลมากมีอานิสงส์มากก็ขอพูดธรรมะเกร็ดเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีขอความร่มเย็นเป็นสุขในธรรมจงเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ